สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับพอกับบ่าวตั้มอีกแล้วครับ ผมมื้อนี้ครับ บ่าวตั้มอยู่นะครับคอกควายของพี่โข่งนะครับบ้านนาพู่ตำบลนาพู่นะครับ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ เด้อนะครับอาไซคุณมามี่นะครับ อ่าโคมแม่ลูกสองโคมนะครับจะมาเปิดราคาให้พี่น้องนะครับ ผมได้รับชมกันนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมกันอย่าลืมนะครับ ผมกดติดตามเป็นกำลังใจครับให้บ่าวตั้มหาควายงามๆราคาดีครับมาฝากฟรีฝากน้องนะครับ เด้อนะครับ ผมขอไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับพี่ครับน้องครับพี่
ครับผมชื่อโข่งครับ
ครับผม
อยู่บ้านนาพู่คือเก่าหรอครับ
มันนะผูคือเขาไหนเนาะ
ตำบลนาพู่อำเภอเพ็ญนั่นนี่ครับจังหวัดอุดรนี่เลยครับ
ครับผมนะครับ อันนี้โคมแม่ลูกอะไรเนาะ
แมนครับ
โอ้ มาเบิ่งก่อนไม่น้องน้องไม่ซื้อป่ะครับไอ้
โอ้ยน้องมีอยู่ครับ
อันนี้ซื้อยังครับ
น้องน้องดอกแก้วครับ
อันนี้ดอกแก้วนะครับเนาะ
ครับ
น้องดอกแก้วอันนี้อายุเพิ่นรับไหมพี่ลูกได้แล้วครับนี่
ลูกนี่บ่ลูกสามเนี่ยครับ
ลูกสามท้องว่างมาตัวนี้เนาะ
ท้องว่างแล้วครับมันมันบ่มียังมาท่านทับหรอกครับ
ยังเพิ่นทับหน่อยเนาะส่วนสูงอะไรไปไหนครับไอ้ตัวนี้ของแม่ตัวนี้
ร้อยสามสิบสามสิบห้าบวกอยู่ว่าครับสามสิบ
ประมาณสาม
ประมาณประมาณสามสิบห้านี่แหละครับ
ประกัน ประกันสามสิบห้าได้เนาะ
ครับ
โอเค มาเบิ่งรอบๆกันก่อนโอ้นะครับ ควันตกส่วงนะครับเห็นอยู่นะครับนี่ สายอีสานมาเท่าไหร่เนาะ
ครับ
โอ้นะครับ โอ้หางเงาลามนะพี่น้องโอ้นุ่มนี่ นะครับสีเต้านะครับ
หางเงาตัวเงาดีละ
ยาวดีนะครับได้เนาะน้องจะตื่นเนี่ยครับมาส่วงเราๆนะครับ อันนี้ลูก ได้ลูกเพื่อนใช่ไหมลูกตัวผู้บ่
เนี่ยลูก
อ่าเดี๋ยวเข้าไป
ลูกภูลูกมัน
ครับผมเบิ้งแม่ก่อนค่อยเบิ้งลูกนะครับเนาะ
เบิ่งแม่ก่อนค่อยเบิ่งลูก
อ่านะครับโอ้เขาเปิดดีนะครับ ตื่นผมเนี่ย <laughs> ดูไทยไก่เบิ้งนะครับ โอ้นะครับเนื้อหนังดีอยู่ครับเด้อนะครับหนังหนาดีอยู่ นะครับแข้งขาก็ สวยอยู่นะครับผมตัวนี้ เบิ้งให้เกะ
ย่านคนเนี้ย
อย่างคนเนี้ยนะครับ ประมาณจักจักปีหน่อย แม่นี่
ไม่ลูกสามก็จะว่าสามสี่ห้าปีนี่ว่าคุย
ท้องสาม ประมาณห้าปีบ่
อ่าประมาณนี้ครับคุยคุยลูกสาม
ห้าปีนะครับเนาะ เบิ่งให้ก่อนนะครับ ถือว่าไปพัฒนานะครับต่อยอด นะครับพี่น้องนะครับ เขาก็เปิดดีอยู่นะครับ โอ้แข้งขาหนังหนาดีอยู่นะครับควันก็สวยอยู่ นะครับควันตกสวงสองข้างนะครับ ที่เห็นนะครับผม ตื่นผมเนี่ย <laughs> มาใหม่นะครับ คนนะครับพิดกินครับพิดกินนะครับ
เออ
ส่งยานเนี่ยนะครับ
ต้องยัน นี่แหละ
ความงามเหมือนกันนะครับ เอา นะครับ เออเผาอย่างเงี้ยอยู่ไหนเนาะ
ครับผมเผาก็ง่ายดี
โอ้ เผาใหญ่ดีองข้อก็มีเห็นอยู่นะครับ
เออ
ผู้ใดครับเบิ้งคลิปอยู่นะครับเด้อคลิปบอต่ำอยู่นะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ้งครับผมนี่ครับร้อยสามสิบห้านะครับไอ้ผมประกันอยู่ นะครับแก้มจ้ำก็ไม่เห็นอยู่นะครับผมนะนะครับควัน หูสวยนะครับ หูใหญ่ นะครับ เนื้อหนังดี แข้งขาดีนะครับผม มันว่าไซส์ซานกัน นะครับร้อยสามสิบห้านี่กัน ซึ่งมันนี่ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ
หายากแล้วครับสมัยนี้
เริ่มหายากแล้วนะครับนี่ครับเบื้องเอา นะครับ นมสีเต่าโคบนะครับ แข้งขา นะครับ หวันนะครับเนาะเบื้อง ไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เป็นลูกลูกลูกผูนะครับพี่น้องเด้อนะครับ อ่าไอ้เพิ่นว่าทองว่างนะครับ ผมนะครับ ทองว่างอยู่นะครับผู้ใดอยากเอาไปทับพอยังไงนี่ก็ นะครับ พัฒนาต่อยอดได้ครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งลูกครับวันนี้นะครับ ลูกจักเดือนแล้วครับไอ้นี่
ลูกมัน
ตัวแรกตัวตัวหน้าตัว
พุ่นพุ่นลูกมันตัวพุ่นตัวผู้
ตัวหลังนั้นบ่ตัวผู้หลังนั้นบ่
แม่นตัวข้างหลังตัวผู้เนาะ
ไหนผมลองเบิ่งก่อนโอ้ลูกก็
ลูกก็อ้วนหนาดี
อ้วนหนาดีเนาะ อือครับ ลูกลูกฟังขวาได้ครับเด้อพี่น้องนี่ครับ นะครับ แข้งขามาดีอยู่นะครับ ลูกก็ได้ พี่โคงครับมันนี่อัน น้องยังเราลูกก็จำไม่ได้แล้วมันต้องเอียงนะ
ใช่ครับ
น้องนี่ไหมครับซื้อแม่นี่ไหม
โอ้นี่บอครับดอกแก้วครับ
แม่ดอกแก้วดิแม่ดอกแก้วกับลูกไส้นี่พี่โคงจะเปิดอะไรมันได้ครับ
เปิดไว้แปดสิบครับราคาต่อรองได้อยู่ครับ
แปดสิบได้เนาะ
ครับ
แปดหมื่น ราคาต่อรองได้นะครับผม โอ้ถือว่า เอาไปพัฒนาได้เนาะ
ครับ
ครับผม โอ้งานมีนะครับพี่น้องเนี่ยครับท่ายืนนะครับ สวยอยู่นะครับ ท่ายืนสวยอยู่นะครับ พัฒนาต่อยอดนะครับผมอ่ะ ลองพิจารณาเบิ้งนะครับเด้อในโคมแรกนะครับพี่น้องเด้อนะครับไปเบิ้งโคมที่สองเลยครับอันนี้โคมที่สองนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ไม่ซื้อป่ะครับไป
นี่ครับ
ซื้อยังครับแม่นี่
ซื้อน่องกวางท่องนี่แหละครับ
น้องกวางท่อง
อืมเขามันคือกวางเลยเออมันน่องกวางท่อง
โอ้นะครับเขาสวยนะครับตัวนี้นะครับเขาสวยนะครับสูงไรไปเลยครับแม่นี่ครับน้องกวางท่องนี่
สูงสิบร้อยสามสิบนี่วะครับสาม
ประมาณประกันไว้ที่ร้อยสามสิบได้เนาะ
ครับประกันไว้นี่
อันนี้ท่องป่ะครับหรือยังไงนี่
ท่องครับ
พอคุณฟูเขาเนี่ยบอกให้ว่าไง
ท่องคุ้มฝูงเขานี่แหละครับ
โอ้นะครับเอานะครับ แต่ว่าอยากอยากอยากอ้างยังไงนะเนาะ
แม่นครับ
อ้างยังไงอยู่ ร้อยสามสิบนะครับแม่กวางทองจักปีไรแม่นี่ครับ
ก็ กล้วยแม่นี่ก็ยิบสามสี่ปีนี่มากล้วย
ประมาณสี่ปีได้เนาะ
นั่นนี่ครับ
ท้องไหนเนาะไอ้
กล้วยท้องท้องสามในท้องนี่ละกล้วย
ท้องสามในท้องมันมาครับโอเค
แม่นครับ
เบิ้งม่วงขอกโอ้เขาสวยดีครับพี่น้องนะครับ เขาสวยนะครับน้องกวางทองนี่ นะครับท้องอยู่ไหนเนาะจักเดือนไหนท้องประมาณ
ท้อง ท้องสิบ่ห้าหกเดือนแล้วว่าท้องมันแก่หลายแล้วเนี่ย
แม่นบ่ห้าหกเดือนแล้วเนาะสูงหน่อยเนาะ อ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งเต่านมกันนะ ครบบ่นมสีเต่า ครบนะครับ แข้งขาก็ถือว่า ใส่ได้อยู่นะครับเนาะครับผม แข้งขาใส่ได้อยู่ หลังสวยนะครับ พอเบิ้งหน่อยเนาะครับ ผู้ใดเบิ้งอยู่นะครับไอ้น้องกวางทองนี่ไอ้จะเปิดรับได้ครับนี่
เปิดไว้แปดหมื่นเท่ากันล่ะครับ
เปิดไปแปดหมื่นนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นลูกสาวไหมลูก
ลูกสาวอันนี้ลูกสาว
คมลูกสาวนะครับเนาะ
แม่นโคมลูกสาวเนี่ย
เดี๋ยวจะให้เบิ้งลูกสาวพี่น้องเด้อนะครับเบิ้งแม่กันก่อนนะครับแม่ก็สูงร้อยสามสิบนะครับผมอ่า แต่ว่าคันร้อยสามสิบนี่บ่ต้องกับไปเห็นหลายหลายของหลายฟาร์มนะครับ เอาพอใหญ่ใส่นี่นะครับสูงกว่าแม่ปัดเลยนะครับผม เอาพอใส่เลยนะครับ
แม่นครับพัฒนาเฮาพัฒนาเอา
ครับเห็นเห็นอยู่นะครับหลายฟาร์มอยู่ เอาแม่น้อยๆนะครับไปแม่บ่สูงหลายนะครับแต่ว่าไปพัฒนาต่อยอดนะครับผม ใส่พอใหญ่ๆอย่างน้อยนี่นะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีขึ้นกัน นะครับผู้ใดมองอยู่นะครับ อ่าลูกลูกสาวได้ตัวใดเนาะ
นี่นี่ลูกสาวอยู่พี่
อ่านี่นะครับเป็นลูกสาวนะครับของแม่กวางทองนะครับจักเดือนแล้วน่ายเลย
คิดว่าว่าสี่ห้าเดือนเนี่ยว่าห่วง
ประมาณสี่ห้าเดือนนะครับเนาะโอ้แต่ว่าแข้งขาก็ ดีอยู่นะครับพี่น้องนะครับลูกสาวนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อของฝูงใหม่ลูก
อืมพ่อก็ฝูงคือกันนะ
พ่อของฝูงนะครับเนาะโอ้นะครับ
กล้วยเข้าเจ้าหลายเข้าเจ้าบ่ได้จัดสายพันธุ์
โอ้ยนะพี่น้องก็ถือว่า ใจดูกันมากกับโอเคอยู่นะครับแข้งขากัน นะครับพวกเล็บพวกยังกับโอเคเบิดนะครับพี่น้องนะครับลองพิจารณาพี่น้องเด้อนะครับวันนี้คมน้องกวงทองนะครับเด้อนะครับ ลูกสาวนะครับทองแก่มันหกเดือนได้เนาะ
ประมาณหกเดือนนี่แหละ
ครับ เปิดไปแปดหมื่นครับพี่น้องนะครับผู้ใดเบิ่งคลิปบาตำอยู่ ก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับโทรหาพี่โคงนะครับพี่โคงขอบอกเบอร์พี่น้องได้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งสี่เก้า
ครับ
เก้าเจ็ดสามหกครับ
เก้าเจ็ดสามหกครับพี่โคงบ้านนาพู่ครับ ตำบลนาพู่อำเภอเพ็ญนะครับพี่น้องเด้อนะครับมักกะโคมใดก็โทรหาใส่เพิ่นนะครับเด้อวันนี้นะครับเอาครับพี่น้องนะครับ เบิ่งคลิปแล้วครับผมก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับกดติดตามครับเป็นกำลังใจนะครับเด้อให้บ่าวตั้มครับหาควายงามๆราคาดีครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาพี่โคงเฮ้าวันนี้ครับลาพี่น้องครับพี่ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ